แล้วก็ดูนะฮะว่าทุนเหลือเท่าไหร่ หมื่นแปด ลบ เก้าพัน เหลือ เก้าพัน ไม่ติดลบ สองหมื่น ลบ หมื่นห้า เหลือ ห้าพัน ไม่ติดลบ หมื่นสอง ลบ หกพัน ก็เหลือ หกพัน ไม่ติดลบ ก็จะจบแค่นี้เลย เพราะว่าทุนไม่ติดลบแล้ว สรุปก็คือเนี่ยฮะ แต่ละคนก็จะได้ส่วนส่วนแบ่งไป สำหรับการขายสินทรัพย์ในเดือนมีนาคมก็จะได้ส่วนแบ่งเท่านี้ เก้าพัน ห้าพัน หกพัน นะครับ แล้วก็กลับไปที่การ ชำระคืนทุนงวดที่สามนะฮะ ชำระคืนทุน งวดสาม ชำระคืนทุนงวดสาม ก็ให้เนี่ยนะฮะ เก้าพัน รุ่งร้าน เก้าพัน ให้ เก้าพัน ก็ต้องเอาทุนเขาลง เก้าพัน ให้ดาวเรือง ห้าพัน เอาทุนลง ห้าพัน และ บุญดี หกพัน ทั้งหมดนี้รวมกันได้เท่าไหร่ฮะ สองหมื่น นะฮะ ก็เงินสดมีอยู่ สองหมื่น พอดี เห็นไหมฮะ เราคำนวณข้างนอกมันจะลงตัวพอดีเลย นะ เงินสดที่มีอยู่ สองหมื่น เอาออกไป สองหมื่น เลย เพราะว่าแบ่งให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนแล้ว ก็เงินสดก็จะเหลือหลังจากคืนทุนก็คือศูนย์ สินทรัพย์ก็เหลือ สามหมื่น ที่รอการขายต่อไป ตัวนี้ หมื่นแปด ลบ เก้าพัน ก็เหลือ เก้าพัน ทุนจะเหลือ เก้าพัน แล้ว สองหมื่น ลบ ห้าพัน ก็เหลือ หมื่นห้า หมื่นสอง ลบ หกพัน ก็เหลือ หกพัน อ่า ได้ทุนยอดคงเหลือแล้วนะฮะ ต่อไปคำถามก็คือ เมื่อจ่ายคืนทุนเสร็จแล้ว มันก็ต้องมาทำการอะไรฮะ มีการขายไหมฮะ เดือนเมษายน ก็เป็นหัวข้อที่เจ็ดนะฮะ ก็คือ ขายเดือนเมษายน ไม่ใช่หัวข้อที่เจ็ด อันนี้ เป็นหัวข้อที่เจ็ดชำระ อันนี้เป็นหัวข้อที่แปดแล้ว ขายสินทรัพย์เดือน เมษายน ขายสินทรัพย์เดือนเมษายน ก็ ขาย สองหมื่น ได้ สี่พัน ขาดทุน หมื่นหกพัน นะฮะ ดังนั้นเมื่อขาย สองหมื่น ก็เอาสินทรัพย์ลดลง สองหมื่น ใส่วงเล็บ สองหมื่น ได้ สี่พัน เงินสดเพิ่มขึ้น สี่พัน ไอ้ สี่พัน นี้ก็ต้องไปแบ่ง ให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนเนี่ยนะฮะ หมื่นหกพัน ขาดทุน ก็ต้องไปเฉลี่ยแล้ว ตามอัตราส่วนแบ่ง ก็เอา หมื่นหกพัน ตั้ง คูณสองหารสิบ หมื่นหกพัน ตั้ง คูณห้าหารสิบ หมื่นหกพัน ตั้ง คูณสาม หารสิบ อันนี้คูณ คูณสามนะ อันนี้คูณสอง หมื่นหก คูณสามหารสิบ ได้ สี่พันแปด แบกรับผลขาดทุนไปนะ สี่พันแปด อันนี้ได้ แปดพัน อันนี้ก็คือ สามหมื่นสอง สามพันสอง อ่ะแบกรับผลขาดทุนไป สี่พันแปด แบกรับผลขาดทุนก็ใส่วงเล็บ แปดพัน ใส่วงเล็บ สามพันสอง ใส่วงเล็บ สุดท้ายไปหายกเหลือฮะ ยกเหลือก่อนที่จะคืนทุนนะฮะ เงินสดก็จะเหลือ สี่พัน สินทรัพย์ก็จะเหลือ หนึ่งหมื่น เก้าพัน ลบ สี่พันแปด ก็จะเหลือ สี่พันสอง หมื่นห้า ลบ แปดพัน จะเหลือ เจ็ดพัน หกพัน ลบ สามพันสอง จะเหลือเท่ากับ สองพันแปด อ่าคราวนี้ทำไงต่อฮะขายสินทรัพย์เสร็จแล้วหลักการเหมือนเดิม ก็จะต้องไปดูว่าตอนนี้ ทุนณปัจจุบันนี้เท่ากับอัตรา สามห้าสองไหมนะฮะ ก่อนที่จะจ่ายคืนทุนเนี่ยขายสินทรัพย์เสร็จแล้ว ก่อนจะจ่ายคืนทุนก็ต้องไปดูว่าเราจะต้องทำงบที่สี่กันต่อไหม วิธีการของเราคือดูเลยฮะทุนปัจจุบันเท่าไหร่ สี่พันสอง บวกเลยนะฮะ สี่พันสอง บวก เจ็ดพัน บวก สองพันแปด ได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พัน ครับ งั้นลองลองสุ่มดูนะฮะเอา สี่พันสอง หาร หนึ่งหมื่นสี่พัน ได้เท่าไหร่ ได้กับ ศูนย์จุดสาม อ่านี่ตรงอ่าลองดูเช็คใหม่ดู เจ็ดพัน หาร หนึ่งหมื่นสี่พัน ก็ได้จุดห้าอยู่แล้ว เช็คใหม่อีกเอาตัวนี้บ้างแต่อันนี้ดูน่าจะใช่แล้วนะฮะเอา สองพันแปด หาร หนึ่งหมื่นสี่พัน ได้ ศูนย์จุดสอง ได้ตรงเลย สามห้าสอง ดังนั้นขั้นตอนนี้เนี่ยขายสินทรัพย์แล้วจ่ายคืนทุนได้เลยในงบชำระบัญชีไม่ต้องไปคำนวณข้างนอกแล้วเพราะทุนณปัจจุบันนี้มันเท่ากับอัตราส่วนแบ่งกำไรขาดทุนพอดี ดังนั้นทำยังไงฮะ ก็ มี เงิน สี่พัน ถูกไหมฮะเงินสด สี่พัน แบ่งเลยฮะแบ่งตามอัตราส่วนแบ่งกำไรขาดทุนเลยเพราะตอนนี้อัตรา ส่วนทุน มันเท่ากับอัตราแล้วแบ่งเลยฮะเงินเท่าไหร่แบ่งกันมันจะลงตัวพอดีอยู่แล้วนะฮะ ดังนั้นหัวข้อที่เก้าของผมก็คือ ชำระคืนทุน งวดที่สี่ แบ่งได้เลยนะฮะไม่ต้องไปทำทำงบข้างนอกแล้ว ก็ สี่พัน นะฮะที่จะต้องแบ่ง ก็เอา สี่พัน คูณอัตราสามหารสิบ สี่พัน คูณห้าหารสิบ สี่พัน คูณสองหารสิบ สี่พัน คูณสามหารสิบ ได้กับ พันสอง สี่พัน คูณห้าหารสิบก็ได้กับ สองพัน ทั้งหมดมัน สี่พัน ดังนั้นไอ้ตัวนี้ก็ต้องเป็น แปดพัน เออไม่ใช่ แปดพัน แปดร้อย พันสอง สองพัน แปดร้อย อ่ะเราก็ใส่ได้เลยนะฮะ ก็ทำยังไงฮะ มีเงิน สี่พัน จ่ายให้กับคนนี้ พันสอง ไปลดทุนเขาลง พันสอง จ่ายให้กับคนนี้ สองพัน ลดทุนลง สองพัน จ่ายให้กับคนนี้ แปดร้อย ลดทุนลง แปดร้อย ทั้งหมดนั้นจ่ายเป็นเงินสด สี่พัน เงินสดลดลง สี่พัน สุดท้ายก็ เงินสดก็จะเหลือศูนย์ สินทรัพย์ก็จะเหลือ หนึ่งหมื่น เหมือนเดิม ทุนของเขานะฮะ สี่พันสอง ลบ พันสอง เหลือ สามพัน เจ็ดพัน ลบ สองพัน เหลือ ห้าพัน สองพันแปด ลบ แปดร้อย เหลือ สองพัน อ่ะก็คืนทุนไปแล้วนะฮะ พอมาถึงเดือน พฤษภาคม เดือนพฤษภาคมเนี่ย สินทรัพย์นี่ อ๋อ ผมรู้แล้ว ผมเขียนโจทย์ผิดนะฮะ ตรงนี้มันคือหมื่นเดียวนะ ผมไปเขียนแสนหนึ่ง ของมันเหลือหมื่นเดียว แต่ยอดรวมมันถูกอยู่แล้วนะฮะ อันนี้คือหมื่นเดียว รวมกันคือสองแสน ก็หมื่นเดียวมันต้องเหลือเท่ากับตรงนี้พอดีนะฮะ ก็ สุดท้ายก็คืออะไรฮะ ก็ ขายสินทรัพย์ ไม่ได้ขายด้วยนะฮะ เดือนพฤษภาคมเนี่ย ของมันมีหมื่นหนึ่ง แต่ว่าขายไม่ได้ ไม่มีมูลค่า ดังนั้นไอ้หมื่นหนึ่งที่เป็นสินทรัพย์เนี่ยนะฮะ ก็ไปเฉลี่ย ให้กับผู้เป็นหุ้นส่วน คนอื่นๆตามอัตราส่วนแบ่งกำไรขาดทุนเลยนะฮะ ก็คือ ตัวเนี้ยหมื่นหนึ่งมันขายไม่ได้ แปลว่าไอ้หมื่นหนึ่งเนี่ยมันขายไม่ได้ ก็คือขายได้ศูนย์อะมีหมื่นหนึ่งขายได้ศูนย์ก็แปลว่าขาดทุนหมื่นหนึ่งถูกไหมฮะ ขาดทุนหมื่นหนึ่งก็เอาผลขาดทุนนั้นไปเฉลี่ยให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนคนอื่นๆด้วย ดังนั้นวิธีการทำก็อย่างนี้ฮะหมื่นหนึ่งขายไม่ได้เลย ก็ หักออกหมื่นหนึ่ง มันก็จะเหลือศูนย์อันนี้ก็จะเหลือศูนย์อยู่แล้วเงินสดมันไม่มีอยู่แล้วแล้วเอาหมื่นหนึ่งเนี่ยไปเฉลี่ยให้กับสามคนนี้ ก็ถือว่าขายแล้วมันไม่ได้อะไรเลยฮะมันเป็นศูนย์ แบกรับผลขาดทุนไปนั่นเองนะฮะ ดังนั้นวิธีการคำนวณก็เป็นอย่างเงี้ยฮะหนึ่งหมื่น คูณสามหารสิบ หนึ่งหมื่น คูณห้าหารสิบ หนึ่งหมื่น คูณสองหารสิบ มันก็คือ สามพัน ห้าพัน แล้วก็ สองพัน ที่จะต้องแบกรับผลขาดทุนลดลงซึ่ง ตัวนี้ไปลดทุนลง สามพัน ห้าพัน สองพัน ที่เขามีอยู่เนี่ยมันก็เท่ากับไอ้ส่วนที่เขาจะต้องรับผลขาดทุนพอดีมันก็คือสมการบัญชีนั่นเองนะฮะดังนั้นตัวนี้ก็จาก สามพัน เนี่ย อันนี้ ห้าพัน ก็แบบนี้และอันนี้ สองพัน มันจะลงตัวกันพอดี สุดท้ายทุนของเขาก็จะหมดไปเพราะ เขาแบกรับผลขาดทุนไปนะฮะซึ่งถามว่าณ เดือนพฤษภาคมเขาไม่ได้รับเงินเลยจากการขายไม่ได้ขายสินทรัพย์ด้วยนะฮะจากการจบของการชำระบัญชีเนี่ยจบแล้วเนี่ยสุดท้ายเขาไม่ได้เงินแต่เขาทยอยได้ในแต่ละ เดือนแต่ละเดือนอยู่แล้วนะฮะที่เขาได้จากการที่เราคำนวณไปนะฮะนี่คือตอนจบนะฮะของการทำ งบชำระบัญชีเป็นงวดงวด สุดท้ายมันต้องเป็นอย่างเงี้ยฮะ ศูนย์หมดนะฮะ ต่อไป ถ้าจะให้มันจบสิ้นครบถ้วนสมบูรณ์เลยก็คือมันจะต้องมีการลงบันทึกบัญชีด้วยการลงบันทึกบัญชีลงยังไงก็คือลงเดบิตเครดิตเนี่ยแหละฮะ ปรับเพิ่มทุนลดทุนขายสินทรัพย์ จ่ายชำระหนี้สินเนี่ยทำอย่างไรก็ใช้หลักการบัญชีพื้นๆเลยนะฮะ ไล่ดูอย่างไร ไล่ดูตามหัวข้อนี้เลยฮะ หัวข้อนี้ทำอะไร หัวข้อนี้ทำอะไรทำอะไรเนี่ยเอาเหตุการณ์พวกนี้แหละฮะมาลงบันทึกบัญชีอยู่ด้วยกัน เก้ารายการ เรามาเริ่มกันที่รายการแรกกันเลย รายการแรกมีอะไรเกิดขึ้นบ้างฮะถ้าเราดูจากตรงนี้ดูบรรทัดนี้เลย เงินสด เป็นบวกถูกไหมฮะ สี่หมื่น เนี่ยเป็นบวก ดังนั้นก็แปลว่าเงินสดเพิ่มขึ้น ผมก็เนี่ยรายการที่หนึ่งเนี่ยนะฮะผมก็จะเดบิตด้วยเงินสด สี่หมื่น ดูเลยมันมีรายการอะไรบ้างล่ะฮะ สินทรัพย์ในวงเล็บก็คือลดลง หกหมื่น ดังนั้นผมก็เครดิตสินทรัพย์ หกหมื่น มีอะไรฮะ ทุนลดลงพวกนี้ทุนลดลงก็ต้องอยู่ด้านเดบิตนะฮะมันใส่วงเล็บก็แปลว่าลดลง ดังนั้นก็จะมีทุน ลุ่ง รัฐ ทุนดาวเรือง แล้วก็ทุน บุญดี ตามยอดนี้เลย หกพัน หนึ่งหมื่น แล้วก็ สี่พัน เนี่ยรายการที่หนึ่ง เราก็ลงเฉพาะบรรทัดเนี้ยทั้งหมด ลองเช็คดูนะฮะมัน หกหมื่น ไหม หนึ่งหมื่น